แนวคิดการเล่น RTA ของสายอินดี้ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ผมขอเอาแนวคิดที่ผมใช้มาแชร์และเล่าให้ฟังกันนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับ เอาละครับ ก็วันนี้ก็ขอเป็นแชร์เทคนิคละกันในการทำทีม RTA นะครับอ่าก็ในช่วงต้นซีซั่นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันเป็นช่วงที่แบบเอ้ยเราอยากจะทดลองอะไร เราอยากจะเล่นอะไรเนี่ยอยากให้ลองเล่นให้เต็มที่นะครับ แล้วก็อ่าเป็นการแบบอ่าสร้างความสนุกให้กับการเล่น RTA ในรูปแบบหนึ่งด้วยคือการทำทีมนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแนวคิดที่ผมใช้ในการสร้างทีมมีอะไรบ้าง แล้วก็เอาทีมมาทดสอบแล้วเอามาเล่นให้ดูด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูที่สิ่งที่น่าสนใจกันก่อนในช่วงนี้นะครับอ่าเริ่มจากสิ่งแรกสิ่งที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับผมอ่าเจ้าตัวอัปเดตที่กำลังจะเข้ามานะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอาคาร Battle Training Ground มีอธิบายละเอียดในสรุปในคลิปก่อนสามารถไปดูกันได้นะครับ ก็จะเป็นที่เราสามารถที่จะทดสอบการต่อสู้ของ monster ในรูปแบบต่างๆได้ที่นี่นะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็มีเจ้าตัว Second Awaken ตัวที่สองนะฮะ หรือว่าเจ้าตัวหอมทุกธาตุเลยนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้จะปรากฏอยู่ในมิติอิลูเนียนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมหอมเอาไว้นะแล้วทีนี้ก็จะมี skill ที่หลุดออกมาแล้วในคลิปที่แล้วก็เล่าให้ฟังถึงตัว skill แล้วของธาตุแสงก็น่าสนใจนะ เป็นตัว balance เลือดในตำนานที่มี skill เป็น passive เลยทีเดียวนะครับ ผมว่าจะปั้นไปลงทาทารัสหรือไม่ก็ลองใช้กับแพนด้าดูน่าจะสนุกดีเหมือนกันนะเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปนะ นี่ครับผม Transmogrification Review นะ จะมีการเสียตังค์ครั้งใหญ่มาอีกแล้วนะ นั่นก็คืออชุด costume ในรอบนี้ โอ้โห มาช่างยั่วยวนเสียเหลือเกิน มี Beast Rider นะครับ ปรมาจารย์พู่กันนะครับ แล้วก็นี่ครับคีตาเทพี แล้วก็เจ้าตัวแส้ แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีพรายด้วยนะครับ โอ้โห ชาวเสือเนี่ยต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ ชาวเสือกับพู่กันเนี่ยผมใช้อยู่นะฮะ มันชาวเสือมันเหมือนกับว่าซื้อหนึ่งมันได้ถึงสองอ่ะ <laughs> สงสัยงานนี้จะได้เสียทรัพย์เป็นแน่แท้นะครับ Eternity Valley นะฮะ โอ้โห หุบเขาไร้ที่สิ้นสุดนะ เจ๋งมากๆเลยนะครับอ่าสำหรับกิจกรรมนะครับผมตอนนี้จะมี Mission Event นะครับที่อ่าเป็นกิจกรรมพิชิตภารกิจฤดูใบไม้ผลินะครับก็เราก็ต้องทำ mission ต่างๆของมิเลียนะครับผมกับเจ้าตัวฟรานนี่แหละนะเราสามารถเลือกทำ mission ได้ แล้วก็สะสมตัวดอกไม้เนี่ยนะครับในการจะแลกของนะก็ mission ก็มีให้เราเลือกทำหลายอย่างเช่นผ่านไคลอสอ่าลง Rift นะครับหรือว่าลง Dimension Hole ก็ได้นะครับของฟรานเองก็จะมี mission ในการเก็บก็คือจะสามารถเก็บดอกไม้รวมกันได้ถึงวันละห้าดอกไม้นะครับแล้วเราก็เอาดอกไม้ที่สะสมพวกนี้ไปแลกของรางวัลต่างๆมากมาย อันนี้จะมีโบนัส mission ที่เราสามารถที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนะฮะการ craft rune นะครับแล้วก็มีการ power up rune ด้วยนะครับแล้วเราสามารถเลือกรางวัลซ้ายขวาอ่าประมาณนี้ได้เลยตามจำนวนดอกไม้ที่สะสมนะมีรางวัลสูงสุดเป็นถึงอ่า scroll แสงมืดนะครับหรือว่าเป็น scroll legend สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ monster อ่า สี่ถึงห้า ดาวตัวใหม่ๆนะครับแล้วก็มี rune ให้เราด้วยรวมถึงอ่าเจ้าหิน Grindstone ด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้ ไอ ดี โตอย่างรวดเร็วไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม สำหรับ Lost Centuria เองนะครับผมก็จะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อยากให้เพื่อนทุกคนนะไปลงทะเบียนกันนะครับ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาพูดข้อดีของการเล่น meta กันก่อนนะครับ แล้วเราก็จะพูดข้อเสียของมันด้วยนะ มาเปรียบเทียบกันระหว่างสายอินดี้กับสายแบบเล่น meta จ๋าๆเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ อย่างหนึ่งเลย meta นะครับ การเล่น meta เนี่ย monster แต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีกลยุทธ์และการทำ rune กับทีมเนี่ยที่ค่อนข้างจะตายตัวนะครับ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่แบบเราเห็นฝั่งศัตรู pick อะไรเงี้ยเราก็จะค่อนข้างที่จะเดาได้แล้วว่าเอ้ยคนนี้จะเล่นแบบนี้แบบนั้นแบบโน้นอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเล่นเจอโพไซดอนไฟเราก็เจอแบบอะไร อี เอ็กซ์ Swift ประมาณนี้เล่นคู่กับ Lead Speed อะไรประมาณนี้นะครับ ทีม ซี ซี จะกดศัตรูต้องทำยังไง ก็จะมีตัวที่อยู่ข้างๆกันริวน้ำโพไซดอนไฟ ผู้กันลมอะไรอย่างนี้ที่เป็น meta เราก็จะเดาทิศทางได้ค่อนข้างง่าย ในขณะเดียวกันนะครับอ่ะข้อดีของการเล่นทีมอินดี้คือ หนึ่ง monster monster เนี่ยเราสามารถที่จะทีมอินดี้เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นอ่าเป็นตัวที่เป็น meta ก็ได้ แต่เราอาจจะจูน rune ในลักษณะที่แตกต่างกัน หรือ monster ที่ใช้อาจจะแตกต่างกันออกไปอีกด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเดาทิศทางยากพอเดาทิศทางยากคนก็จะงงแล้วเอ้ยไอหมอนี่มันจะเล่นอะไรของมันก็อ่ามันอาจจะดูประหลาดประหลาดแต่บางครั้งมันก็ work และที่สำคัญคือมันสนุกมากจากที่ผมทำมานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามามองภาพใหญ่กันนะครับ ว่าในภาพใหญ่ในการทำทีมอินดี้เนี่ยมันทำยังไงบ้างนะ ก็จะเป็นวงกลมสามวงกลมใหญ่ๆที่ผมให้ดูอยู่อันนี้เลยนะครับ ก็เริ่มแรกเนี่ย step ขั้นที่หนึ่งเนี่ยคือมุมมองในเชิงกลยุทธ์ มุมมองในเชิงกลยุทธ์ก็คือว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเล่นเนี่ยเราจะทำทีมที่มีกลยุทธ์การเล่นแบบไหน อย่างเช่นเริ่มต้นได้ง่าย ผมบอกว่า ไอ ดี ของผมเองเป็น ไอ ดี ที่มีจินแสงดูอิดแสงกับอะไรอแสง ผมก็คิดดูว่าเอ๊ะทำยังไงนะให้ไอ้สามตัวเนี้ยมันเป็นพระเอกนางเอกของทีมได้ทำยังไงก็ถ้าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาดูข้อดีของแต่ละตัวใช่ไหมฮะจินแสงเนี่ยมันทำอะไรได้มันสามารถที่จะหยุดพวกอ่ามันสามารถที่จะหยุดเจ้าพวกที่เป็น passive ได้ค่อนข้างที่จะอยู่หมัดเพราะมีทั้ง Oblivion มีทั้งใบค่อนข้างจะโอเคในซีซั่นนี้และถัดไปนะครับตัวที่ตัวที่สองดูแสงเฮ้ยดูแสงมันก็ดีมันก็ดีขึ้นในซีซั่นนี้นะมันสามารถที่จะทำเป็นตัว reverse ซี ซี หรือว่าแบบ counter แล้วก็กลับไปทำเกม ซี ซี ได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งเฮ้ยมันก็น่าสนใจดี แล้วคนที่มี monster พวกนี้เขามีโอกาสในการแย่งเรา pick เนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยนะครับเอ๊ะมันก็น่าสนใจนะก็แล้วนอกจากนี้คือพอผมเริ่มมาผมจะมีมีอะไรบ้าง ผมก็จะมีแบบไอ้ตัวลบ buff ใช่ไหมฮะแล้วผมก็จะมีอ่าตัวที่ทำทำเกมที่คล้ายกับกึ่งกึ่ง ซี ซี แล้วก็หยุดพวก passive ได้ใช่ไหมมันจะต้องมีตัวอื่นที่มันคอยแบบตัดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยในเชิงกลยุทธ์มันก็ต้องมีแบบเอ้ยแล้วไอ้สองสองสองตัวนี้อ่ามันก็ต้องมีตัวลดเกรดตัดจังหวะฝั่งศัตรูหรือไม่ก็ต้องมี lead speed มาด้วย ซึ่งทำให้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยซึ่งแบบถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้กลยุทธ์เราเราสำเร็จได้เนี่ยเราต้องเป็นฝ่ายที่ได้ทำก่อนได้ออกก่อนประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนเราก็ต้องมี lead speed ที่เข้ามาช่วยเหลือทีมเราได้ ก็ตัว lead speed ไหนล่ะที่มันช่วยทีมเราได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่แหละวิธีการหา monster กับการทำทีมเนี่ยค่อนข้างสำคัญ อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ช่วยช่วยเพื่อนๆได้ดีนั่นก็คือนี่เลยครับ เจ้าตัว Monster Collection แล้วเราก็ Search เนี่ย อย่างเช่นผมบอกว่า เอ้ย ผมมีจินแสงเรียบร้อยละดูอิดแสงเรียบร้อย ผมมีตัวลบเรียบร้อยละ ผมมีตัวที่เอาไว้ทำเกมอ่า ซี ซี เรียบร้อยละ สอง ตัว ผมต้องการตัวที่เป็น Lead Speed เนี่ยนะครับ ก็นี่ครับผมก็จะมาดูนะ เนี่ย ก็จะมาดูที่ Leader Skill เป็น Speed นะครับ แล้วก็ดู เอ๊ะ เป็น All แค่นี้ก่อนก็ได้ เราก็จะรู้ list ของ monster ทุกตัวที่มันเป็น lead speed แล้ว แล้วเราพยายามที่จะมาดูว่า เอ้ย ตัวไหนที่มันพอจะช่วยเหลือทีมเราได้ค่อนข้างที่จะแบบ เอ้ย เข้าท่าดีที่แบบมาช่วยส่งเสริมกันในเชิงกลยุทธ์ได้ อย่างเช่น ทีมเราดูอิดแสงกับเจ้าตัวจินแสงเนี่ยมันขาดอะไร มันขาด damage ใช่ไหมฮะ ตัว damage ก็มีอะไรบ้างเนี่ย มีโอราเคิลใช่ไหมมีนี่ครับ มีมีชิมาเตะนะ หรือว่าเจ้าตัวอ่าเจ้าตัวผัวลมเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าแบบเวลาที่แบบผมใช้อ่าเวลาที่แบบผมใช้ debuff เยอะๆอย่างเงี้ย เจ้าตัวอาคามามิวเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำ damage ได้ เพราะว่าความรุนแรงของท่ามันเนี่ยก็เป็นไปตาม debuff ที่ศัตรูมีด้วยนะครับ ก็เนี่ยมีตัว lead speed หลายตัวที่น่าสนใจเลยทาโบลก็เออก็พอได้นะ อะไรอย่างเงี้ยใช้ใช้ตัดจังหวะอะไรพวกนี้ค่อนข้างได้เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยแหละ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาตัว lead speed ต่างๆเนี่ยดูได้จากการใช้การ search เนี่ยนะครับ แล้วก็หา monster ที่จะเข้ามาเสริมทีม อย่างเช่นเนี่ยอ่ะโอเคริวริวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น lead speed แล้วก็อ่าสามารถลบได้ด้วย อันนี้ก็จะกลายเป็นตัวลบ สอง ชั้นไปเลยประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้พอเรามาดูต่อไปแล้วเนี่ยก็คือจุดที่อ่าตัวตัว setting ที่ผมทำไว้มันก็จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีแบบไอ้พวกแบบ เอ้ยโอเค ตัวทำ ซี ซี มีแล้ว ตัว lead speed โอเค สามารถคัดเลือกได้แล้ว เลเวลต่อไปคืออะไรล่ะ เลเวลต่อไปอ่ะสมมติบอกบอกว่าเลเวลต่อไปเราอยากจะเป็นตัวที่ทำ damage แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ลด attack bar นะครับผม สมมติบอกว่าเป็นเป็นแบบนี้แล้วกัน ตัวที่ลด attack bar อย่างเงี้ยเราก็มาดูนะครับ เอ๊ะมันมีตัวไหนบ้างอ่าตัวที่ลด attack bar แล้วทำ damage เนี่ย สมมติเราบอกว่าเราต้องการตัวที่จะเอ้ยเพิ่ม attack เนี่ยมันมีตัวไหนที่ทำให้เราได้ได้บ้างนะเราก็มาดูนะครับ อ่าเราบอกว่า ตัวนี้ก็เราก็มาดูเพิ่ม attack bar แล้วก็โอเค มีการอ่าเพิ่มอ่าเพิ่ม attack ได้ด้วย แล้วก็ลด attack bar ได้ แล้วก็มากดที่เนี่ยครับ attack bar คือเราเราเราสามารถมองได้ สอง อย่างนะ เราสามารถมองได้ทั้ง enemy attack bar down ก็ได้ ก็คือเป็นการลด attack bar ของฝั่งศัตรูทุก ๆ ตัว หรือว่าเราต้องการที่จะเพิ่ม attack bar ฝั่งเราก็ได้ มันมันสามารถเล่นได้ทั้ง สอง แบบเลยนะครับ อย่างเช่นตัวที่แบบเนี่ยนะครับเพิ่ม attack bar ฝั่งเราก็ได้ แล้วก็เนี่ยครับตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ใช่ไหมฮองเหยินนะครับผมหรือว่าเจ้าตัวดราโคนี่ก็ช่วยเราได้เหมือนกันนะครับนี่จินน้ำก็ใช้กันค่อนข้างฮิตเลยเลยทีเดียวนะ ก็เลือกกลยุทธ์เอาตามนี้ได้เลย ใครยี่ที่มีพัดมืดเนี่ยยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับวัวลียองเนี่ยตัวนี้เป็นตัวลุกที่โหดร้ายทารุณมากๆทีเดียวนะครับอ่าสมมติดูไปต่อถ้าเราบอกว่าเอ้ยโอเค เอาใหม่ละกัน เราคิดใหม่เราคิดใหม่ เราอยากได้ตัวที่แบบว่าอ่ามีเกราะแตกล่ะมีเกราะแตกลด attack bar เนี่ยมันมีตัวไหนบ้างนะครับนี่มีมีตัวไหน ก็เนี่ยครับดูอิดก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยได้เบลลัสอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ทำเกราะแตกได้ทำ provoke ได้ ก็ช่วยในเชิงกลยุทธ์ได้ลูเออร์อย่างเงี้ยตัวนี้เจ๋งมากๆนะคือผมเกือบจะผมเกือบจะหยิบมามายัดทีมเพื่อ test ดูแล้ว <laughs> นะครับก็นี่ครับอย่างเช่นอย่างเช่นถ้า Climb Alert เนี่ยเจ๋งมากเลยทำให้เกิดเกราะแตกลด Attack Bar ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยมันมันก็เป็นความสนุกของการที่เรามานั่งคิดทีมในในเชิงกลยุทธ์ว่าเอ้ยกลยุทธ์ทีมเราต้องการตัวอะไรบ้างแล้วก็มาทำทีม setting นะครับอันนี้ก็คือเรากำลังอยู่ในขั้นที่สองการจัดทีมเพื่อกลยุทธ์แล้วก็วิเคราะห์ปัญหานะครับก็นี่ก็นั่งวิเคราะห์กันทีมมันขาดอะไรมันขาดเกราะ damage ไม่พอเพราะอะไรมันขาดเกราะแตกอะไรเงี้ยทำยังไงให้ damage มันพออ่าถ้า damage มันไม่พอเราก็รัดยัด rune ให้มันเป็น damage เข้าไปสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นี่ก็ทดลองดูนะครับในเลเวลต่อไปก็ลด attack bar มีอะไรเนี่ยผู้กันทั้งหลายเนี่ยนะครับอ่าเสือ อ่าเจ้าตัวนี้ก็ได้ M Bison ประมาณเนี้ยซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากอยากจะทำให้กลยุทธ์มันคมๆจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องแบบมีกระจายธาตุกันไว้ตัวที่มีฟังก์ชันคล้ายๆกันเนี่ยก็ต้องแบบมีกระจายกระจายกันอย่างเช่นอ่า ตัวที่ลด attack bar ของธาตุลมที่ดีก็มีอะไรบ้างอ่ามีซาวาน่ามีผู้กันลมใช่ไหมอ่าของเจ้าธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยของธาตุน้ำก็มีอะไรมีโพไซดอนอย่างเงี้ยครับมีโพไซดอนน้ำใช่ไหม enemy attack down นะครับ เนี่ยครับก็อาจจะไม่ได้มีเกราะแตกแต่ว่าเนี่ยครับโพไซดอนธาตุน้ำก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะนี่แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะแทออตัวตัวนี้ก็เจ๋งอยู่เหมือนเหมือนกันในการลด attack bar นะครับริวก็พอได้แต่มันลดได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันสามารถอ่ามันสามารถลด attack bar ได้ตัดจังหวะได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เราสามารถที่จะเอาตัวนี้มา setting เป็น rune stun หรืออะไรพวกนี้ได้ด้วยที่จะทำให้การตัดจังหวะเนี่ยมันสนุกมากขึ้นก็ทำก็ทำได้เช่นกัน นะครับ เนี่ยฮะมังกรน้ำอะไรอย่างเงี้ยมีหลายตัวเลยนะแต่ผมคิดว่ามันก็มีหลายๆตัวแล้วก็โครงสร้างหลายๆแบบนะครับ อ่าของธาตุน้ำก็ไอ้ของธาตุลมก็มีหลายตัวตามที่บอกเอาไว้จินลมก็เล่นได้เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้ตัดจังหวะทำเกม ซี ซี ได้ค่อนข้างดีอะไรประมาณนี้นะครับก็เพื่อนๆเข้าเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาที่ว่าเฮ้ย monster ผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นพี่นะครับแต่ว่านั่นแหละครับคือยิ่งเรามี monster น้อยเท่าไหร่เนี่ยเราต้องเริ่มจากทรัพยากรที่เรามีนั่นแหละครับก็ค่อยๆดูว่าไอ้ตัวไหนที่เรามีเนี่ยมันเอาไปเล่นให้มันแบบสอดคล้องกับกลยุทธ์ของอีกตัวหนึ่งได้ได้ยังไงประมาณนี้ซึ่งแบบอย่างที่เขาบอกมาในการเล่น Summoners War นะครับคือจุดมุ่งหมายหนึ่งของและความสนุกของมันนะคือสิ่งที่เรียกว่า Synergy หรือว่าการรวมพลังกันในการสร้างทีมนั่นเองการรวมพลังกันไม่จำเป็นว่าจริงๆ monster สองตัวมันอาจจะแบบ skill มันอาจจะไปคนละขั้วก็ได้แต่ว่าเราสามารถใช้ rune เนี่ยในการที่ทำให้กลยุทธ์เนี่ยมันสอดคล้องกันมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับก็มี monster หลายตัวที่น่าเล่นนะสามดาวสี่ดาวห้าดาวเนี่ยโหมีแบบน่าเล่นกันหลายตัวเลยนะครับ อ่าก็ทีนี้ เรามาอยู่ในขั้นนี้กันแล้วใช่ไหมเรามาอยู่ในขั้นของการแบบจัดทีมเพื่ออ่าจัดทีมเพื่อหากลยุทธ์แล้วก็อ่าวิเคราะห์ปัญหานะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จัดทีมแล้วเราก็เลือกตัวมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการเลือกตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า rune เราก็ต้องพอด้วยนะครับเราถ้าแบบจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะแบบเริ่มแบบสักเลือกแบบสัก สองสาม ตัวประมาณนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาอีกสองตัวเข้าอ่าเข้ามาเสริมในกลยุทธ์ของทีมอีกทีนึงก็ได้นะครับแล้วส่วนเรื่อง rune เนี่ยก็เป็นอะไรที่เราค่อยๆฟาร์มแล้วก็พัฒนา ไอ ดี ของเราเข้าไปเรื่อยได้เช่นกันนะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมนี่คือการทดสอบและแก้ทีมนะครับการทดสอบและแก้ทีมเนี่ยอันเนี้ยก็คือเราสามารถทำได้นะครับผมในห้อง noob นั่นเองคราวที่แล้วผมก็ พลาดไปทีนึงแล้วล่ะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่านี่ครับผมในการกด World Arena เนี่ยก็จะมีห้อง Goodwill นะครับ Battle Contest เนี่ย ตอนนี้มีถึง Noob หนึ่งและ Noob สอง แล้วทั้ง สอง ห้องเลย เราสามารถไปทดสอบทีมในนี้ได้ว่าเอ้ยมันเป็นไปตามกลยุทธ์ที่เราวางไว้ไหมนะครับ เอาละเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่าทีมที่ผมจัดมาเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาดู replay การเล่นกันด้วยนะครับ ทีมของผมเนี่ยผมตั้งชื่อมันว่าทีมทีมของมันเนี่ยมันชื่อว่าทีมอะไรอีหยังวะ <laughs> คือแบบว่าก็พยายามที่จะอ่าพยายามที่จะใช้อ่ากลยุทธ์ที่เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือการเล่นทีมที่เป็นลักษณะแบบอ่ากึ่งกึ่งซีซีมี buff แล้วก็ทำการอ่าให้เจ้าตัวนางเอกของอ่าของทีมเนี่ยออกออกไปทำงาน แล้วแล้วผมก็มีการปั้นตัวประหลาดประหลาดมาลองเล่นกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผมเจ้าตัวบาวบาเอลนะครับผมหรือว่าเจ้าตัว Demon ไฟอย่างเงี้ยผมก็ลองปั้นมาเล่นมันก็สนุกดีนะ มาสาบไอ้ตัว buff ไอ้ตัวดี debuff ห้ามลบเนี่ยมันโหใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะถือว่าโอเคแล้วทำ damage แล้วก็เร่ง attack bar ให้ทีมได้ด้วย ก็ทำให้กลยุทธ์ของการเล่นในทีมผมเนี่ยที่ทีมประหลาดประหลาดในทีมอีอย่างวะเนี่ยมันได้มันก็สนุกมากขึ้นนะครับอ่าก็นี่ครับก็จะมีตัวที่เป็น damage ในทีมผมก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีอ่า Oracle ลมอะไรอย่างงี้นะครับอ่าแล้วก็ตัวที่เอาไว้ลบ buff อย่างเงี้ยก็ตัวที่ฮิตก็จะมีพู่กันไฟก็จะมีริวน้ำประมาณนี้นะครับ แล้วก็อ่ามีดูอิดแสงด้วย อันนี้คือผมก็แบบลองลองดูเอ้ยในซีในซีซั่นนี้มันทำให้ ไอ ดี ในในมันทำให้ ไอ ดี ผมเนี่ยมีตัวลบที่มากขึ้น พอมันมีตัวลบที่มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเล่นแบบพวกกลยุทธ์พวกแบบลด attack bar ทำเกราะแตกทำนู่นทำนี่ได้ค่อนข้างจะมากขึ้นด้วยนะครับพอจอนไฟผมถอด rune ไปแล้ว มันไม่ใช่ไม่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าผมปรับมาใส่กับดรูอิดแสง เพราะว่าโอกาสที่จะโดนคนอื่นแย่ง pick เนี่ยมันจะได้น้อยลงนะครับ ประมาณนั้นนะ แล้วก็มีตัวไหนอีกนะ มีเนี่ยมีล่มลมอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้ลด attack bar ได้นะครับ ผู้กันลมก็เล่นนะครับ แล้วก็ นี่ครับก็จะมีตัวอินดี้หลายๆตัวจินแสงนี่จินแสงนี่ผมปรับเป็นแบบสายอินดี้เลยนะครับนี่ฮะจินแสงสายอินดี้นะครับอินดี้มากๆจริง speed บวกหลังสองร้อยห้านะครับอันนี้คือผมตั้งมันชื่อว่าผมตั้งชื่อเธอว่า Battle Isis นะครับก็คือเป็นเป็นตัวที่แบบเอาไว้เอาไว้แบบโจมตีอย่างรุนแรงเอาไว้แบบจัดการศัตรูอย่างรวดเร็วแล้วก็มาถึง turn แรกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เอ่อเอาไว้ตัดจังหวะของทีมศัตรูได้เลยประมาณนี้ผมมองเห็นว่า Isis เนี่ยมันออกจังหวะเป็นตัวที่แบบสองหรือสามของทีมเนี่ยหลังจากตัวลบแล้วเนี่ยมันสามารถตัดจังหวะได้ค่อนข้างที่จะเห็นผลดีมากเลยทีเดียวนะครับก็เลยเก็บมาเล่นกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู replay ทีมอินดี้กันว่าหลังจากที่แบบเอ้ยลองคิดในเชิงแบบเล่นอินดี้อย่างเงี้ยมันจะสนุกมากขนาดไหนนะครับ นี่ครับก็อ่าอย่างที่บอกคือตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องมีการทดสอบทีมกันใช่ไหมฮะนี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทดสอบทีมอันนึงก็แล้วกันผมก็ไปลองในห้อง noob ทุก replay ของเราเนี่ยเราก็เก็บมาดูเอ๊ะทีมเราขาดอะไรมันแพ้แบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนทีมทุกทีมเนี่ยมีจุดอ่อนของมันนะครับมันไม่มีทีมไหนที่มัน perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ต้องเลือกใช้ทีมในแต่ละแบบเนี่ยมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ นี่ครับปุ๊บมาผมเอาดูอิทนี่แน่จัดการไปก่อนนะครับ มาถึงปุ๊บก็อือเฮืออือเฮือ โดนปั่นก็เอาวินการเดียนปั่น อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแบบเอ้ยยื้อไปเรื่อยๆทำให้ศัตรูติด slow ก่อกวนไม่ให้ศัตรูได้เดิน อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็มีตัว damage ก็คือว่าเจ้าตัว Oracle ลมนั่นแหละก็คือแบบเอ้ยเป็นตัวทำ damage เป็นก้อนๆได้อ้าวโอเค stun ต่อนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับดูอิดแสงก็ทำหน้าที่ในการแบบไอ้โปะพิษทำอะไรไปเลยโอเค ต่อไปก็เอ่อเอาเอาเอ่อเอา buff เงียบไปอะไรอย่างเงี้ย silence ไปนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบก็ก็สนุกดีเหมือนกันตามแบบรูปแบบที่วางแผนเอาไว้ ล้มลมก็เป็นตัวที่ช่วยได้ค่อนข้างโอเคในเรื่องของการตัดเกจทำ stun อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทีเนี้ยมันทำให้ฝั่งเราสามารถวน turn ได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้ออก skill ได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่ก็ค่อยๆเจาะไปละ แล้วเราดูอิดข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันดีกว่าโพไซดอนไฟอ่ะคือท่าหนึ่งเนี่ยมันตี stun ติดบ่อยมากเลยนะครับ โอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมากแล้วมันเล่น Attack Bar ตัวเองด้วย ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่เร่งเข้าไปนะฮะ เนี่ย ลมนี่โหเร่งเพลินมากเลยนะครับ อ่า ทีนี้หลังจากที่เราทดสอบไปแล้วเราจูนทีมมาแล้ว เราก็เอาไอ้ตัวที่เรามาลองเล่นๆดูนั่นแหละมาทำการ test กันดูนะครับ ว่าแบบเฮ้ยพอลงศึกจริงแล้วมัน work จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็ปัญหาหนึ่งของทีม ซี ซี เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะคือเจ้าตัว ดี เค ลมเนี่ยแหละแบบเอ้ยเราเล่นพวกเสือพวกอะไรเราก็จะเจอ ดี เค ลมริวน้ำเนี่ยปัญหาหลักของมันก็คือ ดี เค ลมอีกเช่นกันนะครับ แต่เชื่อไหมว่า ดี เค ลมเนี่ยเราสามารถใช้โพไซดอนน้ำเนี่ยแก้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันสามารถลด Attack Bar ได้นะ เนี่ยมาถึงปุ๊บให้เขาเฉาะก่อนเลยฮะปึ้งเอื้อจินผมก็โดนไปก่อนนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เพราะหนึ่งก็เนี่ยครับ Score Trap ไปนะครับ ไม่ติดด้วย <laughs> สองก็ buff เข้าไปปึ๊กก่อนนะครับ แต่อันนี้โชคดีว่าไม่โดนแวมไพร์เคาน์เตอร์มา เพราะเขาเขาเป็นวิวด้วยนี่ครับ แล้วผมก็ใช้ท่าพายุของโพไซดอนสาดเข้าไปปึ้ง อันนี้พอ Attack Bar มันลดไปแล้ว เราก็จะเล่นได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับ แต่อันนี้คือว่าโดนอ่าพอมันติด glancing ปุ๊บแล้วเนี่ยจังหวะมันก็จะจะยากขึ้นหน่อยนึงละนะ เนี่ยผมก็แบบเอ้ยโอเค ก่อกวนเข้าไปเรื่อยๆนะ <laughs> เนี่ยโดน อี เอ็กซ์ โดนพล็อกเต็มไปหมดเลยนะครับ ผู้การที่ติด glancing ก็ทำเกมได้ยากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็จะอยู่ที่จินแสงแล้วครับ ในการที่เราจะเนี่ยครับใช้ Gaze of Oblivion เนี่ยยิงเข้าไป พอยิง Gaze of Oblivion ปุ๊บแล้วเนี่ย พอเจ้า ดี เค ลมเนี่ยมันโดน Oblivion เข้าไปคือมันจะออก turn ยากมากแล้วครับลำบากมากๆเลยนะ เนี่ยผมก็ค่อยๆเก็บไป ดูสถานการณ์แต่เกมนี้เหมือนผมจะตายแล้วนะ ดูแล้วเออแย่แล้วแบบนี้เกือบจะมองเท่งแล้ว แต่มันก็สนุกดี <laughs> มันลุ้นดีนะอย่างนี้นะครับ ผู้การก็เนี่ย painting blossom เลย <laughs> นี่ครับผมจิ้มไปเรื่อยๆโผล่ออกมาเจ้าเนี่ย แล้วทีเนี้ยคือด้วยความที่ ดี เค ลมอ่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันโดน Oblivion ไปอ่ะมันขึ้น turn ยากมาก มันก็โดนผู้การแบบปัดปัดปัดไปเรื่อยๆแบบนี้ก็เล่นยากเลยครับ นี่ครับปุ้งเหลือ เหลือแค่ผู้กันอยู่คนเดียวนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูเกมอื่นๆกันอีกนะ ก็สนุกดีครับ เราได้เอา monster ที่แบบเอ้ยประหลาดประหลาดมาเล่นกันนะ เอ็ม ซี ดับเบิลยู นี่กดเจอผมเยอะมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู อ่า อย่างเช่นเกมที่เรา อ่า เดี๋ยวลองดูเกมนี้อีกสักเกมก็แล้วกันนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งเนี่ย ใน ในซีซั่นนี้ที่เราเจอเนี่ย โอ้โห เงือกแสงนี่เยอะมากๆเลย เป็นตัวหนึ่งที่แบบเรียกได้ว่าเป็นตัว เป็นตัวตั้งรับที่ปวดเสียนเวียนเกล้ามากในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยผมก็เอา Battle Isis ไปลงเลย <laughs> เนี่ยครับ แล้วก็มีตัวลบอยู่ประมาณสักสองตัวนี่เขาเอาเขาเอา Isis ผมทิ้งไปเลย จริงๆแล้วว่าในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวจินแสงมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบเห็นไหมครับ pattern ของการพลิกมันประหลาดอะคนก็เลยแบบเฮ้ยควรเก็บไว้ไหมมันจะต้องทำอะไรกับไอ้ตัวนี้มันเป็นห้าดาวแสงมืดมันอาจจะเป็นตัวที่อ่าคนจะเอา rune มาทุ่มอย่างเต็มที่อะไรอะไรประมาณนั้นนะก็ก็มันก็จะส่งผลในเชิงของจิตวิทยาในแง่ของแบบเฮ้ยโอเคเราต้องแบนไอ้ตัวนี้ออกเพราะมันเป็นห้าดาวแสงมืดอะไรประมาณนี้นะฮะก็นี่ก็คือข้อดีอย่างหนึ่งของสายอินดี้นะครับคือพลิกตัวประหลาดประหลาดทำ rune แปลกๆเงี้ยบางทีมันเดาทางยากครับแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันเออมันก็โอเคมันก็ work นะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เพื่อนๆแบบลองเล่นแบบนี้ดูมันมันสนุกดีครับมันสนุกดีคือเราบางครั้งเอ่อเรื่องของแพ้ชนะเนี่ยมันมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งแหละครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นน่ะคือเราสนุกกับเกมในรูปแบบไหนมากกว่านะครับการที่แบบเอ้ยเราทำทีมแปลกๆของเราด้วยตัวเราเองอย่างเงี้ยมันภูมิใจนะแล้วแบบเอ้ยมันเป็น ไอ ดี ของเราเองอ่ะเราเออเราไม่ได้เราไม่ได้แบบไปลอกใครเรามีความคิดเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยฮะปึ้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มัน work อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ฮะปึ๊บก็เกมนี้ผมก็ชนะไปนะครับ แต่ว่าทีมนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างที่แบบไอ้ศัตรูออกก่อนก็ยังสามารถที่จะชนะเราได้นะครับ อ่าเกมนี้ก็น่าสนใจนะครับเกมนี้คือรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์และหวุดหวิดมากๆนะนี่ครับ เนี่ยก็จะมาเจอกับโอเมียจีมืด first pick เลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยโอ้โหมีพัดมืดมาด้วยนะพัดมืดนี่อันตรายมากผมก็เอาไอซิสไปด้วยนะครับเนี่ยผมต้องเอาพัดมืดออกก่อนเลยเพราะพัดมืดเนี่ยมันทำร้ายผมแน่ๆนะ <laughs> นี่ครับ แล้วมาถึงปุ๊บเนี่ยปุ๊บบอลเตะมาก่อนเลยพลึกพลักโพลเลี้ยวก็ได้เตะเนี่ยครับถือว่าโชคดีว่าลด Attack Bar ก็พอได้นะ นี่ปุ๊บ Painting นะครับแล้วก็เนี่ยยิง Gaze of Oblivion เข้าไปปุ๊บเนี่ยครับแล้วผมก็จัดการกับไอ้เจ้าตัวอ่า Fairy King ธาตุน้ำเลยทันทีนะครับปรึช เรียบร้อย <laughs> นะครับเกมนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นเล่นสนุกเหมือนกันนะครับมีการเอา Demon ไฟมาเล่นด้วยผมลองเอา Demon ไฟเนี่ยมาทำอ่าเป็นอ่าเป็น Swift Damage แล้วเพราะว่าตัว Demon ไฟเนี่ยมันสามารถที่จะแบบเอ้ยมันเร่ง Attack Bar ทีมได้มันสามารถที่จะแบบเอ้ยอ่าสามารถทำให้แบบทำให้ติดพิษอะไรอย่างงี้ได้นะครับซึ่งแบบ tactic มันสอดคล้องกับไอ้เจ้าตัวดูอิดแสงค่อนข้างดีเลยล่ะนะผมก็เลยลองดูนะครับเริ่มมาปุ๊บนี่ Blossom Painting ก่อนเลยนะเอ้ยลบไม่ออกทำไงดีล่ะ เอาละ เติมยิงท่าสามใส่ไปเลย ติดพิษแล้วก็ห้ามลบด้วยนะ <laughs> ห้ามลบนี่แล้วก็นี่ครับ แล้วก็รี skill ทั้งหมดไปนะ นี่ครับ Moon Draw by Cloud นะ แล้วก็วางระเบิดไปปั่นปึ้ง ระเบิดปั้งโป้ง Scroll Trap ไปก่อนไม่ติดด้วยนะ <laughs> เนี่ยอันนี้ข้อข้อเสียของพู่กันอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็แบบถ้ามันแบบมันเอาใส่ใส่ scroll ไม่ได้มันได้ turn เพิ่มก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเออมันเหมือนกับว่าจังจังหวะแบบของ turn ในการแบบหยุดทีมศัตรูเนี่ยมันหายไปเลยหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับผู้ใช้พู่กันนะครับ เนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะสำหรับเจ้าตัวอ่าเจ้าตัว demon ธาตุไฟใช้ได้เลยล่ะนะครับ โอเคเลยนะ monster ทุกตัวมันมีข้อมันมันมีข้อดีข้อเสียของมันที่แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเอามันไปใช้ยังไงมากกว่า อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็นี่แหละครับ เป็นแนวคิดในการทำทีมในรูปแบบ Two Noobs เองนะครับ ก็นี่ครับ สาม ขั้นตอนง่ายๆในการทำทีมสายอินดี้ด้วยตัวเอง ข้อดีของการเล่นทีมอินดี้เนี่ยนั่นก็คือ หนึ่ง มันเดาทางยากนะครับ การการที่ทำทีมอินดี้ของตัวเองเนี่ย ก็คือการวิเคราะห์ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเราสามารถมองได้ในเลเวลของเอ้ย monster ทีมที่จะใช้ rune ที่จะใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ rune เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่าง monster ตัวเดียวกันหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าการออกมาในการต่อสู้เนี่ยออกมาได้หลายหลายสิบรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆกันนะครับ ด้วยการเล่น อาร์ ที ให้สนุกคิดทีมของตัวเองออกมา มันจะทั้งเท่และจะภูมิใจด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการคิดทีม Original ของตัวเอง ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย